สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย เชื้อดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมปรับความเร็วไฟวิ่งด้วยโพเทนทิโอมิเตอร์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมกันนะครับ เราจะกำหนดตัวแปรนะครับ int แอล อี ดี นะครับ มีขาสุ แอล อี ดี นะครับ มีขาศูนย์ขาหนึ่งขาสองขาสามครับ int นะครับ วี อาร์ potentiometer ครับกำหนดให้เป็นขา เอ ศูนย์ นะครับ void setup ครับ for int i เท่ากับศูนย์นะครับ i น้อยกว่าสาม i น้อยกว่าเท่ากับสามครับ i บวกบวกครับ pin mode แอล อี ดี i ครับกำหนดให้เป็น output นะครับ void loop ครับ for int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับสาม i บวกบวกนะครับ int var เท่ากับ analog read วี อาร์ digital write digital write แอล อี ดี i หนึ่ง delay var นะครับ ใช้ poten ครับ ปรับความเร็วนะครับ for int i เท่ากับสาม i มากกว่าเท่ากับศูนย์ i ลบลบ int var เท่ากับ analog read วี อาร์ digital write แอล อี ดี i ศูนย์ delay var ครับเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วครับ ก็เช็คโปรแกรมครับ
นี่ถูก
ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาต่อวงจรครับ
มันทำอะไรกันนะอง
ขาศูนย์นะครับ ไป แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งครับ ขาที่หนึ่งครับ ไป แอล อี ดี ตัวที่สองครับ ขาที่สองครับ ไป แอล อี ดี ตัวที่สามครับ ช่องที่สี่ครับ ไป แอล อี ดี ช่องที่สามครับ ไป แอล อี ดี ตัวที่สี่ครับ
เฝ้าทำสายล่วง บัง
โอเคนะครับ ขากลางก็ไป เอ ศูนย์ ครับห้าโวลต์นะครับ จ่ายเข้าครับ ต่อกาวนะครับ
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะห้องไหน อยู่ไหนห้องไหนอ่ะ อะไรนะ
โปรแกรม วงจรเสร็จแล้วครับ อัปโหลดนะครับ
นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ตัด
ปรับความเร็วนะครับ
ขอโทษครับ
โอเคครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ